ตัวที่สอง
เคยบอกกับเธอหรือยัง
ตัวที่สองใหญ่ไหมเดี๋ยวมันลุ้นกัน
เดี๋ยวเรา
ตัวที่สอง
ว่าเธอสวย
ไปยาวเลยรอบนี้
ทั้งหมด
อ้าวก็ปิดเบรกหน่อยปิดเบรกหน่อยเออพอเอา
ช่างน่า
นั่นละออก
บอกได้ไหมบ้านอยู่หนแห่งใด
มา งัดกันมา เออมืออย่างนั้นทำมือดีๆเด็
หรือว่าเจ้าเป็น
งัดเอองัดขึ้นมา
เมืองเหนือ
อืม อือหืออย่างใหญ่ครับอย่างใหญ่ เข้ามาเออนั่นแหละ ใหญ่ไหม ใหญ่
สาวงามของเมือง
หืมมาสิ เจอน้องปลายเข้าไปหน่อย
ยอมรับตรงตรงเลยว่าชอบเธอคน
เอา โอ้โห งัดขึ้นมางัดขึ้นมา
ชอบเวลาเธอยิ้ม
โอ้โห พอเอาพ่อช่วยตูดอ่ะ
ที่เธอจ้องตา
เอา หืม
ฉันเขิน
นี่
เธอทำให้ใครคน